GarminInstinct นะครับ เครื่องนี้อาการที่ส่งมาก็คือ ต่อสายชาร์จนะครับ เป็นของลูกค้านะครับทั้ง 3 เส้นนะครับ ตรวจเช็คสายชาร์จแล้วปกติดีนะครับนี่นะฮะต่อสายชาร์จแล้วไม่สามารถที่จะชาร์จไฟเข้าได้นะครับ กดเปิดเครื่องด้วยพลังงานแบตเตอรี่นะครับ สามารถเปิดได้ ตามปกตินะครับ แต่ไม่สามารถต่อสายชาร์จไฟเข้าได้นะครับนี่นะฮะจุดชาร์จก็ยังสภาพดีอยู่นะครับ ไม่มีปัญหาเซ็นเซอร์ไฟเซ็นเซอร์ heart rate ก็ยังทำงานได้ตามปกติ นะครับ ก็ต่อสายชาร์จใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่สามารถที่จะ ขึ้นสถานะการชาร์จไฟได้ตามปกตินะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นที่ชิประบบไฟบนบอร์ดชำรุดนะครับ ถ้าหากไม่ได้ชาร์จไฟมาเกิน 5 โวลต์นะครับ ก็จะกลับมาชาร์จไฟได้ตามปกติ ก็เดี๋ยวยังไงทางร้านร็อคลีไบค์ดำเนินการ เปลี่ยนชิประบบไฟให้ใหม่ ก็จะกลับมาใช้งานได้ตามปกติครับ ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการนะครับ ขอบคุณครับ